สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของตกแต่งจานอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนมาทำเป็นชีสกรอบค่ะเพื่อนๆ ชีสกรอบเนี่ยนะคะสามารถเป็นได้ทั้งของแต่งจานหรือว่าเอามากินเล่นๆก็ได้อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันอ้วนมากๆเลยนะเพื่อนๆ ด้วยความที่ชีสเนี่ยมันมีแต่ไขมันมีแต่อะไรที่ค่อนข้างอ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรจะรับประทานแต่พอดีนะ อย่ากินให้มันเยอะเกินไป มันอร่อยก็จริง แต่มันอาจจะมีโทษต่อร่างกายได้แน่นอนเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำชีสกรอบยังไงนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้ก็มีมอสซาเรลล่าชีสค่ะ เป็นแบบแท่งด้วย แบบ stick นี้นะคะ แล้วก็มีแบบแผ่นแบบนี้นะ ก็มีแค่นี้แหละ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ พอเราตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาชีสอันนี้เป็นชีสแผ่นก่อนนะ ใส่ลงไปบนกระทะแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ชีสแผ่นเนี่ยมันจะเป็นความแผ่นค่อนข้างหนานะคะ เราก็จะเอาเขามาละเลงกับกระทะแบบนี้นะ คือให้เขาแบบละลายวนเป็นวงอะ เอาเป็นรูปทรงที่เราอยากจะทำอะนะคะ ประมาณนี้ อย่าให้มันหนา ถ้าหนาเนี่ยมันจะไม่กรอบนะคะ ทำเหมือนเวลาที่เราทำแบบเนยกรอบอะเพื่อนๆ โตเกียวเนยกรอบอะนะ คล้ายๆกัน เนี่ยนะคะ แป๊บเดียวด้านล่างเขาก็จะเริ่มขึ้นสีอ่อนๆละ ค่อยๆแซะนะคะเพื่อนๆ มันจะดูลำบากนิดนึง แต่มันก็แซะได้ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน ถ้าใจร้อนเดี๋ยวมันจะเละนะคะ พอแซะจนหลุดแล้วเราก็พลิกกลับด้านได้เลย เอาอีกด้านลงไปหน้าบนกระทะนะคะ แบบนี้ ง่ายมากแล้วก็อร่อยมาก กินเพลินมาก อ้วนมากด้วยเช่นกันนะคะ เนี่ยนะคะ แป๊บเดียวก็ได้ละ เราก็แซะเขาออกจากกระทะนะคะ แล้วก็สามารถเอาเขาไปพักไว้เพื่อเดี๋ยวจะเสิร์ฟได้เลย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะและส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นแบบแท่งเนาะ สำหรับเราแบบแท่งนะคะ เราจะเอาเขามาบีบๆให้เขาแบนลงแบบนี้ แล้วก็วางลงไปบนกระทะเลย ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะละลายของเขาเองนะคะ เดี๋ยวเขาจะแผ่กระจายออกมาเองนะ ไม่เหมือนชีสแผ่นนะคะ เนี่ยนะคะ พอด้านล่างเขาเริ่มขึ้นสีอ่ะ เราก็ใช้ช้อนแซะๆออกมาได้เลย แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าชีสที่เป็นชีส stick นะคะ หรือว่าเป็นชีสที่ขูดเนี่ย ใช้วิธี เอ่อ ใช้ระยะเวลาในการทำแล้วก็ขั้นตอนง่ายกว่าตัวชีสแผ่น ชีสแผ่นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร มันจะมีความแบบเป็นฟิล์มเคลือบนะคะ มันทำให้ค่อนข้างยาก เราจะต้องใช้ช้อนเนี่ยช่วยถู ไม่เหมือนกับชีสที่เป็นชีสขูดหรือว่าชีส stick แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองดูว่าเวลาที่เรา จะทำเนี่ย เราอยากได้ความง่ายหรือว่าความนัว มากน้อยกว่าแค่ไหนก็ลองพิจารณาดูเอาแล้วแต่เรา สำหรับเราส่วนตัวชอบ เราชอบชีสแผ่นเพราะรู้สึกว่ามันนัวกว่า แต่ว่าพอเป็นชีสแบบ ชีส stick หรือว่าชีสขูดอ่ะ มันทำง่ายกว่านะ พอเขากรอบดีแล้วทั้งสองด้านนะคะ เราก็แซะขึ้นจากกระทะ แล้วก็เอาไปพักไว้ พอพักไว้เดี๋ยวเขาจะกรอบมากกว่านี้อีกนะคะ แต่นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของชีสกรอบของเราในวันนี้ คือตอนนี้มันอาจจะยังดูแบบอีเหละเขะค่ะ แต่พอไปอยู่บนจานอาหารเราเอาไปแต่งหน้าเขาเนี่ย มันจะดูน่ารักขึ้นมาทันทีเลยนะ ก็ เป็นอะไรที่แบบกรอบๆเค็มๆกินเล่นก็อร่อยนะคะ เอาไปแต่งอาหารก็สวยดีนะ อันนี้จะเป็นความแตกต่างระหว่างชีสที่เป็น แบบสติ๊กหรือว่าแบบขูดจะได้ออกมาแบบนี้นะ กับอันนี้เป็นชีสแผ่นนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะ มันจะแตกต่างกันโดยแบบ เห็นค่อนข้างชัดนะ อันนี้มันจะมีความเหมือนมีอะไรเคลือบอยู่อ่ะ อาจจะเป็นที่ชีสแผ่นเขาอาจจะเคลือบอะไรสักอย่างมา อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะ เออ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นแบบ กรอบแล้วก็ไม่มีอะไรเคลือบนะคะ กรอบแบบกรอบเลยอ่ะ นะ แต่ว่ารสชาติอ่ะเราชอบแบบชีสแผ่นเพราะเรารู้สึกว่ามันนัว ส่วนชีสเนี้ยมันจะเค็มๆกรอบๆก็กินเพลินๆดี ก็ลองเลือกดูนะว่าชอบแบบไหนนะคะ ซึ่งเราก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครกำลังจะเปิดร้านหรือว่าทำอะไรก็ตามที่ต้องใช้การแต่งหน้าเข้าไปช่วยเนี่ยก็ลองเอาอันนี้ไปทำดูนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มตรง ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ